นี่ ต้องเสียงต้องเครื่องคันนี้ครับถึงจะแรงครับ นี่ครับผมว้าว เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Euro Truck Simulator 2 นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับผมนะป๊อป 3D จะพาทุกคนมาอัปเกรดรถนี้นะผมคันนี้นะฮะก็เป็น Isuzu Deca นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเกรดเป็น รถของช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนั่นเองนะผมนี่นะผมก็เป็นรถของ Net Idol นั่นเองนะครับผมนี่ก็คันนี้ก็ยังเป็น คันที่แบบว่าแต่งมาเล็กน้อยนะทุกคนนะครับผมไม่เชิงกับเดิมฮะนี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราขับไปที่ จุดแต่งกันเลยครับผมนี่ฮะ เสียงโบครับ เครื่องแต่งมาแล้วบางส่วนนะครับผมนะฮะนี่ฮะโอเคไปครับ นี่ครับผม ก็อันดับแรกก็ เป็นชุดสีก่อนนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นออกสีน้ำเงินนั่นเองนะครับช่างเอี่ยว สีน้ำเงินแบบเข้มนะรู้สึกว่าจะเข้มนะครับผมประมาณนี้แหละนะ โอเค ชุดแต่งที่ผมทำมาก็จะเปลี่ยนชุด หัวแบบด้านบนนะครับผมนะฮะแบบรวมเลยนะ <laughs> ผมไม่ได้ทำแบบแยกนะผมนะผมทำแบบว่า เป็นชุดมาเลยครับผมของช่างเอี่ยวเลยฮะนี่ฮะนี่จะได้ง่ายนะผมนะ นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีตุ๊กตา ของ ช้างจิติครับผมนะฮะนี่ครับผมนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นเลสนะครับ ติดของกิก้ามาฮะ <laughs> ยังไม่สมบูรณ์ 100% ครับผมนะฮะคันนี้ก็เป็นคันที่ทดลองครับผมนะก็ จะมี กันชนครับผมนี่ครับ นี่ก็เป็นชุดยกชุดมาเลยครับผม นะฮะ คันนี้เป็นคันที่ แปลงจาก จิก้าครับผม ผมเพิ่งเริ่มทำฮะเดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อไปครับ นี่เป็น ที่เหยียบนะบันไดนั่นเองนะ นี่เป็นสีอะไรก็ไม่รู้ครับ ประมาณนี้ ก็ ล้อครับล้อ โครเมียม อ่ะเงาๆเลยฮะ นี่ผมทำเป็นแบบแยกถังน้ำมันด้วยผมนะก็ไว้แบบว่าอัปเกรดอะไรที่เป็นแบบถังเลดนะฮะนี่ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ฮะนี่ แบตเตอรี่ก็จะเป็นเปลี่ยนรุ่นได้ครับแต่ว่าผมทำไว้รุ่นเดียวก่อนนะครับผมเป็นreference นะฮะตอนนี้ก็เป็นท่อครับผมนี่สามารถเปลี่ยนได้นะแต่ว่าผมก็เหมือนเดิมครับทำอันเดียวครับ แล้วก็ชุดถังครับ ถังลมนะ ก็ยังเป็นอันเดียวอยู่ <laughs> เพื่ออะไรพูดทำไมวะเนี่ย นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น พลาสติกกับเลสนะผมนะฮะ มานี่ นี่ทุกคนดู ลืมไปครับสติ๊กเกอร์ด้านหน้าครับผมนี่ฮะ พระคุณพ่อแม่ครับช่างเอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบนั่นเองนะฮะนี่ไฮไลท์ของเราก็จะเป็นกระบะครับผม ดำฮะปึ๊บไม่ใช่อันนี้เป็นบังโคลนครับบังโคลนหลังเป็นเลดนะ นี่แล้วก็ ผมทำเป็น บังฝุ่นด้วยฮะนี่ครับผม ด้านหน้าก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะ บังฝุ่นด้านหน้าครับ นี่อยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่เปล่า ฮะตรงนี้เลย นี่ เอาดำก็ใส่ไปสินี่ดำฮะนี่ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งครับผม สุดจัดสุดจัด ไฟท้ายยังไม่ได้ใส่ครับ <laughs> ไฟท้ายยังไม่ได้ใส่ฮะจะวิ่งได้ไงวะเนี่ยฮะ ฮะรูปลักษณ์ภายนอกก็ประมาณนี้ทุกคนนะโอ้ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงนะ แต่ว่ายังไม่ 100% ครับผมจะอัพไปเรื่อยฮะ นี่ก็มารีวิวแบบ
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
คร่าวๆให้ดูนะครับผมลองไปขับดูสักหน่อย นี่ครับผมมาแล้ว ปิด GPS ก่อนครับบังตาฮะ นี่ฟังเสียงฟังเสียง ในเครื่องนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ลองเปลี่ยนเครื่องซะก่อนครับ มีเครื่องหนึ่งที่ผมขับแบบพุ่งเลยปูดปื๊ดเลยฮะ ชุดเกียร์หรือเปล่าวะ ต้อง6เกียร์ ถึงจะพุ่ง บัวหอนบัวหอน ลอง
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
นี่ ต้องเสียงต้องเครื่องคันนี้ครับถึงจะแรงครับ นี่ครับผมว้าว รูปทรงภายนอกนี่เริ่มถือว่าใกล้เคียงฮะใกล้เคียงฮะ <laughs> ก็เหลือตัวลูกครับผมที่ยังไม่ทำนะฮะนี่ อ่ะเดี๋ยวลองขับไปคร่าวๆก่อนนะครับลงถนนใหญ่ก่อน สวยงามมากครับเกมนี้ชอบตรงที่ว่าภาพมัน สมจริงนะทุกคน ตอนนี้ก็ผมทำแบบว่ากระจกเลื่อนได้ฮะ นี่เห็นหน้าคนขับแบบชัดๆหน่อยครับนี่ฮะ ซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลย เปิดรับลมเปิดรับลมฮะ <laughs> สุดจัดสุดจัดครับผม ก็จะเหลือรายละเอียด เยอะอยู่นะ สำหรับช่างเอี่ยวลั่นทุ่งครับผมนี่ ควันไม่ออกครับคันนี้
เลี้ยวซ้าย
นี่ดูสติ๊กเกอร์ด้านหลังครับชัดเจนครับผมทีมงานไม่ซิ่งก็สายฮะ
เลี้ยวซ้าย
ไป ออกงานกันสักหน่อยครับ ขับโชว์ขับโชว์ เรียนบ้านเรามาเนี่ยใช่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 ไม่ใช่ <laughs> เรียนเมืองนอก เดี๋ยวขอไปก่อนแล้วกัน รถเก๋งก็เบรกให้แล้ว ไปฮะ น่าจะเป็นคันแรกของ ยูโรทรัคนะครับผมนะฮะช่างเอี่ยวลั่นทุ่งคันใหม่ครับผมนะฮะนี่ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบทุกคนนะ วันนี้ผม ก็ มา test ระบบด้วยครับผมนะไฟท้ายยังไม่มีครับผมน่าจะเหลือแค่จุด ไฟท้ายแล้วก็พวก เซนเซอรี่ข้างหน้าครับผมพวกโลโก้นะครับผม อันนี้มันมีผมทำไว้แบบโมเดลเป็น2รุ่นนะครับเป็นรุ่นเก่าก็มีฮะ รุ่นเก่าแล้วก็ เป็นรุ่นตัวใหม่ของ
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
ไปทางไหนวะเนี่ยทางออกที่2นะ อุ้ยเสียงข้างหน้ามันโหด
ออกจากวงเวียน
โหดกว่าเยอะเลย โอ้โหมันครับ เอาแบบนี้มันเลยทุกคน เสียงโบหวานๆเลยนะโอ้โหแจ๋ว สมคำล่ำลือครับช่างเอี่ยวต้องงี้ฮะต้องลั่นนะครับผมนะฮะเป็นไงเป็นไง ต้องลั่นจริงๆต้องลั่นจริงฮะเอ้ยกดผิดว่ะ
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
นี่ครับ ชิดขวาชิดขวาครับโอ้โหสุดจัดครับ
ใช้ทางออกด้านขีวา
ม ตะแกรงอันนี้ด้วยครับผมนะกันของร่วงครับผมตอนนี้ผ้าใบผมกำลังทำฮะผ้าใบ นะครับ เดี๋ยวรับงานก่อนแล้วค่อยกางผ้าใบฮะนี่ อันนี้ก็มาทดสอบระบบนิดหน่อยฮะ โอเคเดี๋ยวเราจอดข้างทางก่อนนะครับผม นี่ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ มาขับแบบวอร์มก่อนแล้วกันครับผมนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชื่นชอบมอดแบบไทยในเกม Farming ในเกม Euro Truck นะครับผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะฮะ นี่ครับผม โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ